หกเหตุผลว่าทำไมคุณประหยัดขยันแต่ยังไม่รวยสักทีนะคะ ถามว่ามีคนแบบนี้เยอะไหมพี่หญิงบอกเลยนะคะว่าเยอะมากๆค่ะ ขยันประหยัดซื่อสัตย์อดทนครบทุกอย่างเลย แต่จนอยู่ค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ โลกนี้ไม่ได้วัดคนที่ทำงานหนัก แต่วัดกันที่ผลงาน ดังนั้นค่ะ เราไม่สามารถวัดผลงานของเราแค่คนเดียวได้ เราต้องไปเทียบกับคนอื่นด้วย เราอย่ามองแค่ตัวเองค่ะ และข้อที่สองนะคะ เครื่องทุ่นแรงเราก็ต้องมีใช้ค่ะ สมัยก่อนนะคะ วัดกันที่ฝีมือล้วนๆ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีเครื่องทุ่นแรง ดังนั้นค่ะ เราอย่าแค่ก้มหน้าก้มตาทำงาน ต้องมองโลกไปรอบๆด้วย ว่างานที่เราทำมันมีเครื่องทุ่นแรงอะไรมาช่วยเราได้บ้าง ให้เราทำงานเท่าเดิม แต่เราสามารถได้ผลลัพธ์เพิ่มขึ้น ข้อที่สามนะคะ คนเก่งไม่รวย คนทำงานกับคนอื่น แล้วทำได้ดีต่างหากที่รวย ยุคนี้นะคะ เขาไม่สนว่าใครเก่ง แต่เขาสนว่าใครทำงานร่วมกันกับคนอื่นแล้วดี พี่หญิงยกตัวอย่างนะคะว่า คุณคนเดียวเนี่ยไม่สามารถสร้างเครื่องบินได้ แต่คนหลายๆคนรวมกันเป็นทีมสามารถสร้างเครื่องบินอวกาศยังได้เลยค่ะ ไม่แปลกนะคะ ถ้าวันนี้เรายังไม่รวย แปลว่าเรายังทำงานอยู่คนเดียวค่ะ ข้อสี่นะคะ ไม่ใส่อารมณ์เข้าไปในสิ่งที่เรากำลังทำ ยุคนี้นะคะ ลูกค้าเนี่ยเขามีทางเลือกเยอะ และตัดสินใจซื้อด้วยอารมณ์ไม่ใช่เหตุผล ถ้าเราทำสินค้าขายสินค้า ต้องเอาเรื่องของอารมณ์เป็นตัวตั้ง สมัยก่อนนะคะ เราต้องตอบว่าทำไมลูกค้าต้องซื้อของคุณ แต่ยุคนี้มีเงินต้องตอบว่าทำไมลูกค้าถึงอยากได้สินค้าของคุณ มันต้องตอบที่อารมณ์ไม่ใช่เหตุผลค่ะ ข้อที่ห้า คนรวยนะคะ ต้องเข้าใจคน เข้าใจคนแปลว่าต้องรู้ว่าคนแต่ละคนเนี่ยต้องการอะไร แล้วปฏิบัติต่อเขาในแบบที่เขาชอบ แบบนี้ค่ะ คุณถึงจะรวยเร็ว ข้อที่หกนะคะ หัดเดินทางลัดบ้าง ทางลัดคืออะไร ทางลัดคือทำงานน้อยแต่ได้เงินเยอะ การเดินทางลัดคือเราต้องรู้จักปฏิเสธงานหนักและเงินน้อย เพราะเวลาของเราค่ะ มีจำนวนจำกัด ถ้ามัวแต่เสียเวลากับการทำงานหนักแล้วได้เงินน้อย ก็ยากค่ะที่จะทำให้เราร่ำรวยได้ อาชีพที่จะ support ทั้งหกข้อแล้วทำให้เรารวยได้คือการเป็นตัวแทนจำหน่าย เพราะคุณไม่ได้ทำงานคนเดียว แต่คุณทำงานกันเป็นทีมนะคะ แค่คุณสอนให้คนในทีมคุณเก่ง คุณก็มีโอกาสรวย แต่คุณก็ต้องดูด้วยนะคะว่าแบรนด์แบบไหนคือแบรนด์ที่คุณอยากเป็นตัวแทนด้วย พี่หญิงแนะนำเลยนะคะว่าปัจจุบันนี้มีแบรนด์เยอะแยะมากมาย ที่เขาพร้อมจะสนับสนุนให้คุณในฐานะตัวแทนประสบความสำเร็จ แต่คุณลองเข้าไปดูเจ้าของแบรนด์ ลองเข้าไปดูสินค้า แล้วถ้าให้ดีนะคะ ซื้อสินค้าของเขามาใช้ดูก่อน ถ้าคุณใช้แล้วดีคุณรู้สึกอิน แล้วคุณเอาไปขาย คุณเอาไปเล่าให้คนฟังแบบนี้ค่ะ คุณจะมีโอกาสรวยได้เร็วขึ้น แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ